สวัสดีครับผมคุณจง เดินใต้ป่าจิ้มครับ วันนี้ก็มากินข้าวข้าว ข้าวกำกันกับ อ่าแกง คั่ว เนื้อหมู กับ กล้วยไก่กับแกงคั่วเนื้อหมูกับกล้วยไก่กับ แล้วก็ ยำปลาจิ้งจั้งกับหลูหมวงเบากับ อ่า ยำปลาจิ้งจั้งกับหลูหมวงเบา ครับ หน้าตาน่ากินกับหน้าตาน่ากิน แล้วก็มีข้าวหลายร้อนๆกับข้าวหลาย ข้าวหลายวุ้งร้อนๆกับ ปักนอกกับปักนอก อันนี้มีหยดโตกับหยดโต แล้วก็มี โอดิบกับมีต่างโอดิบ อ่ามีกะเพราครับมีหยดกะเพรา มีหยดกะเพรา มีหยดอ่าใบราปักวอกด้วยกับ ใบราปักวอกแล้วก็จ้าระเนกับจ้าระเน จ้าระเนปักปลอมกับปักกบมัด อ่ากบมัด มากินข้าวกับพี่น้องทุกคนครับ มากินข้าวด้วยกันครับ เผื่อพี่น้องครับเผื่อพี่น้อง กะเพราครับ หยดโตครับหยดโต หยดโตอ่อนครับ ร้อยครับ ร้อยร้อย รวดเตรียมครับ ร้อยกับร้อย โอลิฟครับ ก็ตูดก็ไปด้วยครับคนที่เขาไม่กินหมูครับ ก็ตูดก็ไปด้วยครับ แต่พี่น้องคนไหนไม่กินหมู เพื่อพี่น้องครับ หัวเทียมครับ <coughs> เป็ดร้อยครับพี่น้องเออเป็ดร้อย หยดโต๊ะครับ เป็ดกับ คนตายต้องกินเป็ดเป็ดกับโตรสชาติ ร้อยครับ